ต่อกันเลยดีกว่า โอเค เมื่อกี้ โห โอ้โห นี่มันอะไรเนี่ย โอ้โห เฮ้ย นี่มันรถอะไรวะ โอ้โห รถสวัสดก็มาวะ เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย อันนี้อยู่ล็อกที่เท่าไหร่ เลย อันนี้มันไอ ตัวยิงน้ำนี่หว่า ก็คิดว่าอะไร รถดับอีก คือแบบมันไม่ใช่ปืนกลไงรถสวัสด คือแบบเหมือนแบบ เจอคนปุ๊บ แบบฉีดน้ำใส่เงี้ย คือแบบไม่ให้ประชาชนได้รับบาดเจ็บอะเอ้ยไม่ใช่แบบให้ประชาชนแบบโดนน้ำเฉยๆ เฮ้ย เฮ้ยรถดับอยู่นะ เฮ้ยไม่เห็นเหรอ นี่ขนาดรถสวัสดเลยนะ รถสวัสดก็ ดับจ้าง โอ้ยโฆษณา รถดับบ่อยจัง จะดับอะไรนักหนาไม่รู้ เนี่ยดับบ่อยมากจริงๆนะเด้อ ตุ่มอีตุบ อีตุบ คำนี้ นี่โหด ไม่รู้จักซะละ เบิร์ดอีกทีนึง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยยิงนะ เฮ้ยเดี๋ยว คิดว่าจะรอดไปได้เหรอ เฮ้ยเห็นวะเนี่ย จะยิงเลยนะ ผิด อ้าวผู้เห็นเหตุการณ์ผิด เฮ้ยอะไรอะไร ผิด เนี่ยยิงเอา นี่ทำเป็นไม่สนใจปึ้ง อะไรจะเอาไหมจะเอาไหมฮะ นี่ฉันมีตัวประกันแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวฉันมีตัวประกันตัวประกันเดี๋ยว เห็นไหมเนี่ย แล้วห้ามไปไหนโดยเด็ดขาด รอตำรวจมา นี่แน่ ความรุนแรงอย่างสูง ไป นี่เลย วิธีการก่อการร้ายที่ผิดกฎหมายมากเลย คือเสือ นี่ยิง เฮ้ย ยิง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  ตืดตืด ตืด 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 วิ่งวิ่งวิ่งไปแล้ววิ่งวิ่งวิ่ง อู้ขโมยรถตำรวจแล้วจังหวะนี้ วีดอีด นี่แหละจะไม่มีการเสกของนะนอกจากกรณีฉุกเฉิน นี่แหละวิถีเนี่ยถ้าผมเล่นจริงๆเนี่ยผมเล่นอย่างเงี้ยเลย ดิฟกดผิดกดดิฟผิด ไม่ใช่ดิฟนี้โอ้ เวนเวนเวนลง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  ตูม ตึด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  เอ้า อะไรยิงอะไรยิง งงแป๊บเมื่อกี้อะไรยิง นี่แหละแต่ทางที่ดีอ่ะอย่าใช้เลย ใช้นี่ ตืดตึบ คนอีก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนยิงมีคนยิง ดืดโอ้ดืด นี่นี่ ตือตุ้ม ไปไปไปวิ่งวิ่งวิ่งตุ้ม พังไปอ่ะ โหแบบ แหวนแหวนแหวน โอ้รถไฟลุก ลงก่อนลงก่อนอย่ารถระเบิด วิ่งวิ่งวิ่ง ตุ้ม ตุ้มตุ้ม โดนกันเข้าไปเอาเอาสิโอ้โห มาเป็นหมู่คณะเลย ยิงตื้อตุ่ม โอ้โหเนี่ยก่อการร้ายสุดๆสี่ดาว สี่ดาวถ้าห้าดาวนี่มีรถทหาร เฮ้ยเฮ้ยนายอำเภอนายอำเภอนายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนายอำเภอนายอำเภอ ทุกคนนายอำเภอไปตุ๊ด เดี๋ยว โอ้ย โอ้โหเสร็จคลิป ตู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  ทุ่ม ยิงให้หมดเลยเนี่ย ใครเข้ามา ยิงยิงตื้อตื้อตื้อ โอ้โหฮอตำรวจก็มา ตูเดี๋ยว นี่แหละกรณีฉุกเฉิน เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเครื่องดับ บินระดับสูงๆไว้ คือถ้าเราบินระดับครึ่งหนึ่งอะเนี่ยอะประมาณนี้อย่างดี เฮ้ย อะไรอะข้างหลังมีอะไร มันเป็นแสงอะ เฮ้ย เฮ้ยวิน โอเคเดี๋ยว โดดโดด อ้าวล้มกลางไม่ทัน ล้มกลางไม่ทันอ่ะ โอ้โห อันนี้มา เราก่อเหตุแล้วเราก็ใช้รถอันนี้ดิฟดีกว่า เอารถอะดิฟเอาเลย โอเคเดี๋ยวหาของก่อนหารถที่แบบมันดีๆที่แบบมันหุ้มเกาะหนาๆหน่อยได้ไหม คือแบบเอาหุ้มเกาะหนาๆรถไม่ดับง่ายอะไรประมาณเนี้ย โอ้โหรถตำรวจ โอ้รถในตำนานสุดๆเลย เฮ้ย ไอ้รถหุ้มเกาะ ลัมโบกินี่ด้วยโอ้โห รถแท็กเตอร์ โอ้โหโอ้โหดูรถแต่ละรถ มีรถถังมั้งไหม โอ้มีรถถังไหมฮะแบบรถถังหุ้มเกาะอะไรเงี้ยที่ยิงปืนใหญ่ได้โห แบบกันไทเทเนียมโอ้รถไอติมมาไหมก็ไม่รู้ โอ้เรือก็มา มันวนกลับมาที่เดิมแล้วสรุปไม่มีรถถัง เดี๋ยวเราไปก่อเหตุ อะไรดีอ่ะ เอาไปฝังการจราจรแค่นั้นเหรอ ไม่ได้การและ โอ้โห ดูรถแต่ละคัน เฮ้ย รถสปอร์ตปะ ไหนแลมโบกินี่ฉันหายไปไหนแล้ว โอ้โห แลมโบกินี่ฉันหายไปไหนแล้วเนี่ย ฮัลโหล เนี่ยแลมโบกินี่ ลองเอาสีแดงแลมโบกินี่เนี่ย สีเหลืองให้อีก โอ้ โอ้โห มาถึง รถหรูจัดตัก ชนแม่งให้หมดเลย อีด นี่ล้อท้าย ดิฟดิฟ อีดเลย เฮ้ย แสดงว่าท่าเรืออยู่แถวๆนี้ ดิฟอีก โอ้ย รถคว่ำ อย่าคว่ำ เออ โอ้ย คว่ำกี่รอบเลยเนี่ย คือแบบขับรถไม่แข็งอะไรมา โอ้โห ตัดหน้าตำรวจอีก แล้วสรุปท่าเรือฉันอยู่ไหนเนี่ย ดิบเลย โอ้ มันก็ว่านะ มันก็ว่าเรา ดูไม่ได้ ดูตัวเองอยู่ตรงไหนไม่ได้สิ ทางที่ดีเราควรไปที่ท่าตรงนี้ดีกว่า โอเค อยู่โคตรไกลเลย เฮียด ดิฟด้วย เฮ้ย ดีไม่ดีเราเจอฐานนะเนี่ย แอเรีย 60 นี่ดู ลีลาการขับสุดๆ นี่เรามาชมวิว ดูหลังขุดน้ำมัน ในแมคโคซิตี้ เอ้ย อะไรนะ <laughs> เรียกว่าอะไรนะ เม็กซิโกซิตี้ เออ อู้ เฉียบไปแล้ว เฉียบมาก ฮิฮิว คว่ำกี่รอบแล้วเนี่ย ล้มกี่รอบก็ยังไปได้ เหยียบเบรกอีก ไปไปไป กว่าจะถึงวันนี้เมาส์มอย นี่ท่านผู้ชม ก็ระหว่างที่เรากำลังจะไปถึงกันเนี่ย ผมมีเรื่องอะไรจะเล่าให้ฟัง มันคาใจผมมากเลย บ้านผมอะ วันนั้นอะผมนอนอยู่ใช่ไหม บ้านผมเฮ้ย <laughs> โอ้ยเดี๋ยว ยังไม่ทันเล่าเรื่องเลยรถคว่ำเอ้ยรถตกน้ำก่อนแล้ว โอ้โห เว้นกลับมาเลยวันเนี้ย โอ้โห โอเคมาท่านผู้ชมเรามาเล่าต่อกันเลยดีกว่า วันนั้นอ่ะผมนอนอยู่ใช่ไหม แล้วอ่ะผมอ่ะ ก็ไอ้นี่ ผมได้ยิน เสียงพังพังพัง เสียงนั้นอ่ะผมจำได้เลยว่ามันเป็น เก๊ะแบบที่คุณครูโรงเรียนผมอ่ะ มันเป็นเก๊ะแบบ มีช่องใส่ด้านล่างไง นั่นแหละผมได้ยินดังพังพัง แล้วอยู่ดีๆมาดังพุ่งอย่างเงี้ยเลยอะ แล้วมันก็ไอเนี่ย มันเปิดมามีมือขึ้นมานะฮะ แล้วมันก็บอกว่า อะไรรู้ไหมครับ มันบอกว่า โนบิตะ แกล็อกเกอร์ทำไม แกล็อกทำไมเนี่ยเก๊ะเนี่ย นี่เห็นไหมเรื่องนี้มันน่ากลัวมากเลยนะ <laughs> น่ากลัวสุดๆเลยอะ โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว เกือบอีกรอบเกือบอีกรอบ โอ้ ไม่ work เลยเนี่ย เราเสกเรือตรงนี้เลยได้ไหมฮะ จริงๆควรเสกตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว ดีนะผมเห็นในแผนที่ก่อน โอเคไหนสองนะ boat เรืออะไรดี เรือหาปลาเรือจิ๋ว เรือคู่ เรือปืน เรือสำเภาไม่ใช่เรือสำเภา เรือตำรวจ เรือประมง เรือสี่คนครอบครัว เรือสองคนครู่ และเรือ อะไรนะเรือยอชต์เรือยอชต์ และเรือจิ๋ว โอ้โห เลือกไม่ถูก โอ้ จะอะไรกันนักกันหนาวะวันนี้ คือแบบ หมดอารมณ์อัดแล้วเนี่ย มันจะอะไรกันนักหนาไม่รู้ จะโหบ่อน้ำเยอะจัง เยอะมากเลยด้วย โอ้ย ผมอ่านมากี่นาทีแล้ว16 นาที ไม่ใช่16หรอก ประมาณ20กว่า โอ้ยขึ้น ใช้คำสั่งอะไรไม่ได้เลยนะ ไหนดูสิ เออ Yeah โอเค คันมากเลย ฮัลโหล ค้างเหรอ โอเคฮะ ผมปิดคลิปเลยดีกว่า แต่ดิ เออไม่ใช่ เดี๋ยวแป๊บนะโอ้โห สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย เออ แล้วก็ติดตามกันด้วยนะ จะได้มีไลค์เยอะๆ บาย